การเตรียมตัวไก่ ก่อนที่จะลงสนามนะฮะเมื่อเราเปรียบได้คู่แล้ว นะครับ เราจะเตรียมตัวไปยังไงนะฮะ มันมีหลายคนเตรียมตัวแบบพลาดนะฮะมีเตรียมตัวแบบพลาด ตรงที่แบบ นะฮะพอเขาประกาศว่า นะเป็นเขาเรียกว่า ถึงคือเขาจะบอกว่าอีกประมาณ20หรือ25นาทีนะครับผมอีก20 25นาที <coughs> ก็จะเป็นคู่ของเรานะ ครับผม มือน้ำกาดน้ำได้เลยเดี๋ยวเขาจะพูดอย่างเงี้ยบางทีก็เตรียมไก่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ไอเราถ้าใหม่เนาะใหม่ไงล่ะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ รีบเลยเอารีบเดี๋ยวไม่ทันรีบ รีบ เช็ดน้ำให้ก่อนเพื่อนเลยปั๊บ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  เช็ดน้ำเสร็จทำไมเช็ดน้ำเสร็จกินยาไปกินข้าวก่อน ปั้นข้าวกินข้าว กินข้าวเสร็จป้อนยา นะครับผม ป้อนยาเสร็จก็ กอดตอ เรียกว่า เดือยนะฮะไปล็อกเดือยล็อกอะไรนะฮะ ก็คือตื่นเต้นเตรียมตัวเวอร์วังเลยเสร็จทั้งทุกอย่างเสร็จภายใน5 นาที นะฮะ เสร็จแล้วเช็ดน้ำอย่างเร็ว น้ำย้อยป๊อกๆเลยน้ำหยดทั้งติ๋งเลย แล้ว ยังไง รอไปสิครับ นะฮะ รออะไรก็อีก15 นาทีไง นะครับผม นะ พอรอแล้ว โชคดีนะ ถ้าไม่มีเลื่อนนะฮะ ส่วนว่าเขาจะไม่ค่อยเลื่อนนะฮะสนามเขาจะไม่ค่อยเลื่อนหรอก บางทีเขาอาจจะมีดีเลย์เหมือนเครื่องบินเนี่ย นะฮะ เขาจะบอกว่าก็จะเป็นผมเคยเจออยู่แบบบางสนามเขาแบบ มีคนไป เหมือนว่าในสนามประกาศผิดนะฮะบอกผิด ให้กาดน้ำลง2คู่ในสนามเดียวกันนะฮะ บอกผิดพอบอกผิดก็เลยไก่จะลงสนามเดียวกัน <coughs> นะประกาศ2คู่แต่ไม่นั่นเขาก็เลยช้านิดนึงเขาก็เลยแบบอ้าวนี่ผิดนู่นนี่นั่นไก่เรากาดน้ำเสร็จตั้งแต่ <coughs> 5 นาทีแรกแล้ว ยังไงอีกนะฮะ นู่นนี่นั่นตุ๊ตะกึบอ๋อนี่นะพี่อ้าว เราได้เพื่อผมแล้วกันนะฮะ ประสบการณ์อันอยากเล่าให้ฟัง <coughs> ตื่นเต้นนะใหม่ตื่นเต้นนะ ผมก็เอาไก่ไป ก็คือถึงอยู่15 นาทีไก่อย่างหนาวเลยนะฮะ กว่าจะได้ลง ไก่ยังหนาวเลยจนเช็ดแห้งก่อนเช็ดแห้งก่อนคุยกันไปคุยกันมาเช็ดแห้งก่อนเช็ดแห้งแล้วก็จะเข้าอีกเช็ดเปียกเช็ดเปียก ไก่หนาว ไก่หนาวอยู่อย่างเงี้ยนะครับหนาวจริงๆนะครับ แล้วตอนนั้นก็เป็นแบบช่วงฤดูหนาวอีกต่างหากโอ้ประกอบอะไรอย่าง แล้วเขาก็บอกว่าเอาเตรียมตีสนามทางนี้แล้วกัน เขาจัดสนามให้อีกสนามหนึ่งแล้วสนามนั้นยังไม่มีอะไรพร้อมเลยทีนี้ก็มี นาฬิกาถ่านแบตถ่านนาฬิกาหมด กรรมการมีคนหนึ่งต้องการอีกคนหนึ่งได้ไหม หากันก่อน ไอเราก็เปียกมานานแล้วนะ25 นาทีผ่านไป30 นาทีผ่านไปกาดน้ำเสร็จตั้งแต่นาที5 นาทีแรก เฮ้ย นะฮะ นี่คือวิธีการที่ผิดๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะปล่อยไก่เข้าไปปั๊บ นะ เขาตีอย่างเดียวเลยทีนี้นะฮะคู่ต่อสู้นะฮะ ก็เพราะเขาเก่าแล้วนะฮะมีประสบการณ์แล้วเขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับคู่ไก่เขาก็ตีก่อนสิครับ นะฮะ <coughs> ตีก่อนเราพอตีก่อนก็ ไก่เรามันหนาวอยู่ไงกว่าเราจะฟื้นกลับมาได้ มันหนาวมันเป็นตะคริวอาจจะมีตะคริวก็ได้ในตัวมันมันก็หนาวก็ บางทีปล่อยเข้าไปมันเตะลำหนึ่งปุ๊บมันเดินย่องย่องย่องเข้าไปหาคู่ต่อสู้เนี่ย มันหันมามองพี่เลี้ยงเลยเนี่ย สงสัยมันจะบอกว่ามึงเครียดกูเปียกหนาวตั้งนานมันน่าจะว่าอย่างนี้นะมันพูดได้ หันไปมองพี่เลี้ยงหันไปมองฝั่งนี้ เอาไงดีวะ ทหารสองฝั่งนี้ละเริ่มแล้วนะทหารสองฝั่งนี้เริ่มแล้วนะจับหางให้ทันนะทหารสองฝั่งเนี่ย นะครับผม แซวกันเล่นแซวกันเล่นนะฮะก็ <coughs> เขาก็ตีมาก่อน10 กว่านาทีนะครับก็เขาก็ตีเป็นต่อทั้งยกเลยทีนี้นะครับก็คือไก่เราก็บอกว่าผิดฟอร์มนู่นนี่นั่น นะฮะ พอผมได้ไปชนสนามบ่อยๆเนาะนะครับผมไม่ได้ไฟใหญ่โตหรอก นะฮะไฟหลักพันหลักหมื่นนี่แหละนะฮะพอเราไปชนสนามบ่อยๆนะก็ได้ประสบการณ์ <coughs> พอมือน้ำเราเปลี่ยนคนใหม่ไปเรื่อยเราก็ โอ้ มือน้ำคนนี้ความเก๋ายังไม่เท่าไหร่น้ำคนนี้เก๋าแล้วมือน้ำคนนู้น เปลี่ยนมาประมาณ 3-4 คนละมือน้ำผมก็ได้รู้จักประสบการณ์จากมือน้ำนะฮะ นะคนที่นั้นก็ประมาณสักอายุประมาณคือเล่นไก่มาตั้งแต่ 7-8 ขวบเลยนะฮะก็จนทุกวันนี้ก็ประมาณ 45-46 แล้ว เก่ามากนะครับประสบการณ์ แล้วทำยังไงเก่ามาก แน่นอนเวลากาดน้ำเนี่ยจะต้องมีคนไปเฝ้าน้ำคู่ต่อสู้ฝั่งนู้น เพราะว่าจะต้องไปดูเขาล็อกเดือยล็อกตอล็อกอะไรนะฮะเขาก็ต้องมาดูเราเหมือนกัน นะฮะ นะเขาไม่บอกเราเลยอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดไอคนที่มายืนดูเอาเขาจะบอกทำไมล่ะนะฮะเขาก็ยืนยิ้มหรือดีใจด้วยซ้ำไปนะฮะ ก็บอกเอาแล้วแต่นะฮะอาจจะเป็นสูตรเราก็ได้เขาจะคิดว่าอย่างนี้เนาะนะฮะ วิธีการก็คือ ถ้าเราเป็น นะคนหลักในการที่จะเอาไก่ตีนะเราอาจจะไม่ใช่มือน้ำหรือเราจะอะไรนะ เดินไปดูคู่ต่อสู้ก่อนนะฮะ เราใหม่ไงเรายังไม่รู้ ใช้วิธีง่ายๆเดินไปดูคู่ต่อสู้ก่อน เอาไว้นั่นแหละลูก เดี๋ยวแม่มาเอา นะครับ เดินไปดูคู่ต่อสู้ก่อน เขาทำ ไม่พ่ออัดคลิปอยู่ เดี๋ยวพ่ออัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยมาไปนั่งตรงนั้นก่อน นี่ไงพัดลมเนี่ยนั่งพัดลมเนี่ยนั่งตรงพัดลมเลย นะครับ ก็ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย ไปดูคู่ต่อสู้ เขาทำอะไรก็ทำอย่างเขา นะฮะไปดูคนนึงยืนดูเลยอีกคนนึงไปแอบดูหน่อยนึง เอาทำอะไรแล้ว พี่เขากินยา ก็จะโทรศัพท์ ไลฟ์สดหรือจะโทรศัพท์คุยกันก็ได้ คนนึงยืนอยู่นู่นคนเฝ้าก็ได้ คนเฝ้าอยู่เนี่ยโทรคุยอีกคนนึง กินยา กินกับเขา นะ กินข้าวกินยากินข้าวกินยา กอดล็อกตอล็อกตอล็อกตอดูล็อก ทำเหมือนเขาทุกอย่างเลยนะฮะ นะครับ ถ้าเรายังใหม่จัดนะฮะถ้าเราใหม่จัดหรือครั้งแรกเนี่ยเขา ก็ไม่ต้องอย่าว่าใหม่เจอใหม่เถอะมันต้องมีบ้างแหละนะครับ นะฮะแต่ถ้าใหม่เจอใหม่ใช้สูตรผมก็ได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังให้มันจบ แล้วก็ทำแบบเขาเลียนแบบเขาทุกอย่าง เขาเช็ดน้ำแล้วนะเอาเราเช็ดน้ำนะฮะเพราะว่าเราต้องตีกับเขา นะ วันนั้นผมก็เอาไก่สั่นสั่นหนาวหนาวผมไปรอเขาอยู่สนามหน่อยกว่าเขาจะเข้ามาอีก นะฮะวันนั้นน่าจะตอนนั้นน่าจะรอสัก35นาทีได้ เพราะว่ากว่าเขาจะเข้ามาอีก เขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะมาเลยในตอนที่เรียกนะเขาก็โอ้โหกว่าจะมานี่ลีลามากเลยผมว่าน่าจะมี เขาเรียกว่า จับช้านะจับแพ้เลยได้ไหมจับช้าเนี่ยเนาะ <laughs> นะฮะ <coughs> คืออย่างนี้ เราต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเราเช็ดน้ำไก่เราหรือว่าเราเคยเช็ดน้ำไก่เนี่ยเช็ดน้ำไก่แค่นี้เนี่ยน้ำไก่ไก่ที่คนที่เคยเลี้ยงมาแล้วเนี่ย กี่นาทีเสร็จ ผมก็บางทีก็3นาที5นาทีไม่เกินนะฮะก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็แค่นั้นนะฮะแต่อย่างอื่นนะทำไปได้ นะฮะ ก่อนลงสนามกินยาก่อน15นาทีก็กินข้าวก่อนก็กินข้าวก่อน นะกินข้าวกินยาไล่ลงดีๆนะฮะทุกอย่างทำหมดล็อกตอล็อกเดือยล็อกอะไร นะฮะน้ำก็ ยังไม่กาดก็คือกาดเฉพาะในส่วนของนิดๆหน่อยๆฮะเช็ดพอมันหายร้อนผ่อนคลายมันนะฮะมันก็ยังพร้อมสู้อยู่ก็มันไม่ได้หนาวสั่นนี่นะฮะ นะครับ ก็ ก่อนลง5นาทีหรือ เขาก็จะประกาศ นะเขาประกาศปั๊บค่อยเช็ดก็ได้ อีก5นาทีคู่นี้ลงสนาม นะครับ เตรียมตัวลงสนามเขาจะพูดอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปตื่นเต้นมันมากนะแล้วก็มานั่งกาด นะฮะก่อนหน้านี้ต้องทำให้ครบนะ ต่อปงต่อปีกอะไรให้หมดนะครับ นะต่อปีกต่ออะไรให้หมดเลยเหลืออันสุดท้ายเอาไว้เป็นขั้นตอนสุดท้าย คือ <laughs> การน้ำ นะฮะ นะ ค่อยกาดค่อยกาด แป๊บเดียวว่าปั๊บปั๊บปั๊บนู่นแหละครับเสร็จแล้วนะฮะ นะเขาลุกไปก่อนเราลุกไปทีหลังก็ได้เพราะว่าลุกอืดก็ได้ไม่ได้โดนจับนี่นะฮะ นะครับ โมโหตอนนั้นนะช้าก็ช้าไก่ผมหนาวจะตายอยู่แล้วนะฮะ เช็ดน้ำแล้ว30 นาทีไม่ได้ตีนึกดูนะฮะโอเคนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจคลิปนี้นะยาวหน่อยนิดนึงนะฮะสวัสดีครับ